สวัสดีด้วยนะผมวันนี้นะครับเราก็มาบุกกัน แบบ Pet Sim X นะครับผม ก่อนอื่นนะผมต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าวันนี้กูร้อนใน สองที่ ใช่ร้อนในสองที่ถ้าพูดไม่ชัดถ้อยชัดคำอะไรขออภัยกันด้วยโอเคเข้าเรื่องเลยแล้วกันก็คือวันนี้นะผมจริงๆก็น่าจะตั้งแต่เสาร์ที่ผ่านมาละก็คือเมื่อวานนั่นแหละวันนี้วันอาทิตย์เนาะ เขาอัปเดตนะผม patch ฮาโลวีนมานะครับฮาโลวีนอีเวนต์นี่เลยนะครับผมก็ ผมก็ได้ทำการฟาร์มมานะผมด้วยจำนวนเงิน 1,000 ล้านผมไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรนะแต่ผมขอเรียกว่าเป็น candy แล้วกัน1,000 ล้าน candy นะผมกด E เพื่อที่จะเข้าไปสู่ฮาโลวีนอีเวนต์นะผมก่อนอื่นเนี่ยคือมันจะไม่มี candy ตัวนี้มาให้เนาะต้องกดเข้าไปก่อนนะผมปึ๊บ ไปอยู่เรียบร้อย พอมาตรงนี้นะครับมันก็จะขึ้น achievement นะผม Halloween Event 2021มันจะขึ้น achievement ให้นะครับแล้วก็ ตรงนี้เนี่ยสามารถทำ tier สัตว์ได้นะผม Pet Collection นะครับแล้วก็จะมีไข่ทั้งหมด5ฟอง5ใบด้วยกันนะครับ ใบที่ ผมคิดว่าน่าจะ นิยมที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นใบนะ Curse Egg นะผม ไข่ที่ถูกสาปเอาไว้นะครับไข่ใบนี้เลยตรงนี้ผมจะไม่มีที่ฟาร์มนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น coming very soon ถ้าให้ผมเดาก็น่าจะเป็นแนวอัปเกรดเนาะการอัปเกรด เพราะฉะนั้นนะผมเดี๋ยวก็จะทำการถลุง 1,000 ล้าน candy นะผมกับเจ้าไข่ใบนี้เลยเพราะฉะนั้นป่ะ
I'm not the girl that I used to be. Sometimes I'm more than words. I'm beyond what I once was. I don't believe in love. Hey, hey. If I want something, I got it. Hey, hey. Oh, baby, I don't need you love me. Hey, hey. 'Cause I love I cannot buy it. Wasn't real, wasn't real with you, boy. Real, wasn't real with you, boy. You won't give me too much chances. I don't care if I am fancy brighter. Yeah, oh boy, I'm telling you bye, I'm telling you bye, yeah, oh boy, I tell you goodbye, I tell you goodbye.
เอ้ย inven full เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะไปทำการ ทำ gold rainbow และฟิวส์กัน ป่ะลุย
I'm not the girl that I used to be. Sometimes I'm more than words. I'm beyond what I once was. I don't believe in love. Hey, hey. If I want something, I got it. Hey, hey. Oh, baby, I don't need love me. Hey, hey. 'Cause I love I cannot buy it. Wasn't real, wasn't real with you, boy. Real, wasn't real with you, boy. You won't give me too much chances. I don't care. I'm fine, I'm fancy brighter. Yeah, oh boy, I'm telling you bye, I'm telling you bye. Yeah, oh boy, I'm telling you goodbye, I'm telling you goodbye.
โโอเค และนี่ก็คือสัตว์ที่ผมนั้นได้ทำการถลุงไปนะผม 1,000 ล้านนะผม เรียบร้อย หมดเบ็ดเสร็จไปประมาณ 2 ชั่วโมงพอดี โคตรเหนื่อย เหนื่อยเฉพาะไอ้ตรงทำการ ทำจากสัตว์ธรรมดาเข้าสู่ tier ทองนะครับ เหนื่อยตรงนั้นสุดละ แล้วก็เหนื่อยกับไอ ขั้นแรเหนื่อยแค่ตรงนั้นอะที่เดียวเลย ไม่เหนื่อยตรงไหนเลยนะครับผม ส่วนสัตว์พวกนี้เนี่ยผม ถ้าเจอใครหน้าไหนก็ ถ้ามีโอกาส จะ give away ให้แล้วกันนะ แล้วเจอกัน แต่ for watchingแต่ for everything ครับ โคตรเหนื่อย อัดคลิปเสร็จไข้ขึ้น <laughs> ขอตัวไปพักก่อนละ บาย